ยเหี้ยแบบญี่ปุ่นเต๋าต้องคิโมจิแล้วว่ะเจอตัวอะไรวะ ฉันได้ยินนะว่าแบบนี้มันมีกอไผ่ให้ซ่อนเยอะนะ เจอเครื่องละสองเครื่องเลย ไม่มีใครเกิดกับกูเลยเหรอ ไม่เกิดคนเดียววะเนี่ยลางแบบไม่ดีเลยกูตายคนแรกแน่ๆเลยเพื่อนเอ้าทำไมเพื่อนเจ็บก่อนกูอีกหนึ่งคนวะ เต๋ามึงเจอเครื่องยัง
ซ่อมอยู่
เสียงอะไรวะเอ้าเชี่ยเอ้าทำไมมีเสียงหัวใจขึ้นน่ะ
ตัวอะไร
เวนตัวอะไรไม่รู้ตายแล้วเชี่ยแล้วตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยไม้ เอ้า มันปล่อยกูอ้าวสวยเฮ้ยเพื่อนซ่อมหน่อยซ่อมหน่อยซ่อมหน่อย ซ่อมกูหน่อยดิเพื่อนซ่อมกูหน่อย
ฮะ ไหนมึงอ่ะ
มึงไม่เรียกมึงบอกไปถึงไอ้เนี่ย
เออกูไม่ใช่เพื่อนมึงเนาะ
เฮ้ยขอโทษ แม่งมาอีกละ เวนเลย เชี่ย แม่งพังเครื่องว่ะเออกูหามึงอยู่ต่อ
ซ่อมอยู่
เฮ้ยนี่ไงเนี่ยเต๋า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 โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจมันมาแล้ว เชี่ย มันเล่นกูแน่ๆกูว่าแล้วมันคือตัวอะไรอ่ะหายตัวได้ด้วย <laughs> ไอ้เหี้ยแล้วเสาอยู่ตรงนี้พอดีฮ่าฮ่าตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย น่ารักซะด้วยเอ้าหายตัวได้เหรอ
วาร์ป
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยฮิวก่อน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 
ไปฮิวที่อื่นมึงมาฮิวตรงนี้ทำไม
มันมาอีกละ
เราเจอกันใหม่
เชี่ย เอ้าไอสัตว์ ดักหน้ากู โอ้ยไอ้บ้าเอ้ย อะไรวะเนี่ยเฟสสองเฮียกูตายคนแรกอีกละอะไรวะเนี่ยลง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  ไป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  เต่ามานี่มานี่มึงไปไหนอะ เต่ามึงอยู่ไหนอะแล้วใครจะฮิวให้กู
อยู่ตรงกอไผ่
ไอ้เอานี่ไงเพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยฮิวหน่อยมันจะกำลังจะตาย รู้สึกมันกำลังจะตายรู้สึกมันโดนจ้องมอง เต่ามึงซ่อมอยู่ปะเนี่ย
อืม
ฆาตกรหายไปไหนวะ หายไปไหนวะฆาตกรเชี่ยมาละ แม่ย้อย เอาไล่กูอีกแล้วอ่ะอะไรอ่ะ โอ้ยตายก็ได้แบบนี้เนี่ย ถ้ามึงจะเล่นแบบนี้นะ กูร้องไห้เลย อยากจะร้องไห้มึงไล่แต่กูเลยอ่ะ กูขอมุมนี้โอ้ยเหี้ยเต๋า เต๋าเพื่อนแม่งลากมาเต๋าไอ้เชี่ยมันเห็นกู ไม่นะเต่ามันไล่ยิงไปใช่ปะ
ไม่
เอ้า โอเคเสียงหายไปสวย
ไปละ อ่ะมันอยู่นู่นอ่ะ
ขอโทษนะเว้ยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย มือมันลั่น เจ็บสองว่ะว่าต้องไปช่วยเพื่อนนั่นแหละแล้วจะเป็นเหมือนเกมนั้นน่ะ เชี่ย เสร็จเครื่องนี้ได้ไปช่วยเพื่อนนะ
เออ มึงไงอยู่มึงหาเครื่องซ่อมไปไป
โอเคมึงจะปั๊มแต้มละสิ
ไปซ่อมไอ้ ตัวนั้นน่ะ
เออ มึงจะปั๊มแต้มใช่ไหมล่ะ
อ่ะไปซ่อมจุดเหลืองเลย
อ้าวเปิดได้ละ
เอาได้เฉย ไปเปิดประตูซ้าย
ได้ ฆาตกรอยู่กับพวกมึงปะ
ไม่เห็น
เอ้ยนั่นไงมันอยู่กับพวกมึง
โอ้ยเฮียล้มเลยนี่หว่า
มันมาหากู
ไม่
มึงแน่ใจนะ
อืม มันเล่นอยู่
โอเคเดี๋ยวกูไปช่วย เชี่ย
ไม่น่ารอด
เอาไงอ่ะ
รอก่อนถ้าไม่ไหวก็ออก
ไอสัตว์ ทำไมนอนกัน3คนเลยวะ มันเฝ้าปะ
ไม่
ไม่เฝ้าก็เหี้ยละ โอ้มันจับพวกมึงแขวนทีละคนเลยวะ
ถ้าจะมาก็ต้องรีบมาดึง ไม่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 
เดี๋ยวกูรอมันยกเพื่อนก่อน ไอ้เหี้ยมันเฝ้าว่ะ
ออกเลยออกเลย
กูขอโทษเพื่อนกูจำเป็น ขอโทษกูจำเป็น
ไอ้เฮียกูโดนฆ่าเฉย
กูจำเป็นขอโทษ เอาไว้ตาหน้าตาหน้า <laughs> ขอโทษขอโทษ ช่วยไม่ได้ว่ะพวกมึงนอนกัน3คนเลยอ่ะ
ถ้าช่วยมึงก็ตายอยู่แล้วไอ้สัส
กูจำเป็นเพื่อนกูจำเป็น กุหลาบที่จืดจาง บึงแบ็ควอเตอร์บึงน้ำดำสินะ อ้าวเหี้ยอีการบินทำไมวะเนี่ยเชี่ยตัวอะไรวะเชี่ยตัวเชี่ยอะไรเนี่ยเอ้ยมันเดินไปทาง ทางไหนไม่รู้ เต่ามึงเจอเครื่องยังวะที่กูเจอแต่เครื่องมันอยู่กลางเลยอะ
ไอ้สัตว์เอ้ยตัวตลก
ไอตัวตลกอีกละทำไมเจอตัวตลกเราจะเจอด่านนี้ตลอดเลยวะ The Crown เฮ้ยนี่ไง ใครซ่อมอยู่วะ อ้าวเฮียเต๋า มึงนี่หว่า เต๋าโดนแล้ว
เออโอ้ยไอ้สัตว์
เฮียอย่าลากมาดิไอ้เกลอ
แล้วกูจะรู้ไหมว่ามึงอยู่ไหนอ่ะ
ก็ว่ากูอยู่กับมึงนี่ไงกูกำลังซ่อมเครื่องอยู่เต๋ามันไล่มึงวะมันไม่สนใจพวกกูเลยดีมากทำอย่างนั้นเลยไว้เพื่อนดีมาก
โอ้ตู้ช่วยชีวิตไอ้สัตว์ ห่วย
ยอดสุดยอดเพื่อน
มันจะ มันจะ
มันจะทำอะไรมึง
มันจะอยู่
เฮ้ยลิกูด
กับกูอะไรอยู่เรือ
เออเสร็จแล้วเนี่ย
รีบๆเลย
เสร็จแล้วเปื้อนเสร็จแล้วเปื้อน
เออไอ้สัตว์
ไปแล้วเปื้อน
กูไปซ่อมต่อได้อีกเวน
เชี่ยละ
แบบมันสั้น
เกือบแล้วกูเมื่อกี้โอเคฝั่งนี้เสร็จแล้วมันมีเครื่องอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะ เชี่ยเสียงอะไรวะอ้าวเพื่อนน็อก จากโอ้เชี่ยทิศข้างหน้ากูเลยเวนเหอะอ้อมละกูทีนี้ เฮ้ยโทเทมโทเทม อ้าวแตกหนึ่ง ถ้ากูทำลายโทเทมนี่มันจะเห็นกูปะวะ
กูจะรู้ไหม
เชี่ยเพื่อนโดนแขวนกูไปช่วยเอง
อืม ไอ้สัตว์เยี่ยม
เฝ้าปะวะ โอเคไม่เฝ้า อ้าวเต๋ามึงโดนเหรอ
อือฮึ อือฮึ
<laughs> แข็งใจไว้เกลอ <coughs> กูจะซ่อมเครื่องต่อ เต๋าสู้ๆไว้เพื่อน มันเฝ้าปะจะได้ไปช่วย
ยัง ไป
โอเค เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
สองเครื่องตรงนี้
อ่ะ โอ้ไกลเอาเรื่องนี่ว่ะเหี้ยฝั่งนี้ก็มีสองเครื่อง ตัวตลกมันอยู่ไหนวะ นี่ไงประตู อันนี้ไงตรงนี้อีกเครื่องหนึ่งไอ้สัตว์ อ้าวเอ้าทำไมมึงหายไปแล้ววะ ลงเพื่อนไปช่วยแล้วเหรอ
อยู่นี่ เออ
โอเคโอเคโอเคมีเครื่องในบ้านหนึ่งเครื่อง เชี่ยเสียง กู เอ้ยไม่เกือบ เฮ้ยพวกมึงไปหาพวกมึงอ่ะ
อืม
อ้าเต๋าโดนอีกแล้วไอ้เหี้ย
กูรักษาเสร็จไอ้เวร
ทำเลไม่ค่อยดีเลยว่ะแถวเนี้ย ทำเลไม่เหมาะกับการซ่อมเครื่องสุดๆอ้าวซ่อมได้แค่สองคนเหรอวะ เชี่ยมันมา
มาน่ะ
เออมา อึ๊บจูกับดิจิตอล โอเครอด เชี่ย เชี่ยละ เครื่อง นี่ไงเจอละ รู้สึกว่าจะเป็นมึงนะเต่าตรงเนี้ยใช่ปะ มึงจริงแล้ว
อยู่ตรงเรือ
เพื่อนน็อกสองเจ็บสองเอาไง เราควรไปช่วยกันปะ
ควรเดสัตว์
เครื่องนี้เสร็จค่อยไป เฮ้ย
โอ้มึงเนี่ยเนาะ
นานๆที ไปช่วยมัน เชี่ยมันมาว่ะ โอเครอด
<laughs> ไอสัตว์รอดแต่มึงดิ
เฮ้ยกูนี่เป็นคนโชคดีจริงๆเลย อย่ามาทางนี้ไอ้เตาไอ้เชี่ย
โอ้ย ไอเวนนี่
กูว่าจะออกไปซ่อมเครื่องกันหน้าด้านๆแล้วเมื่อกี้ โอเคซ่อมเครื่องแบบหน้าด้านๆ เพื่อนนี้ก็ขยันเจ็บกันจังเลย อุ๊ยเสียง โอ้ยเหี้ยตรงนี้นี่เอง เอ้ยตรงนี้นี่เองไม่นะเดี๋ยวช่วย โอเค โดนแขวนใกล้ๆซะด้วย ไม่เชื่อ มันเฝ้าว่ะ ไปละ
ไปหาเพื่อน
เคมาละมาละมาละ กัดเชียละ
ต้องรีบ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 ไอสัตว์ต้องรีบ
อ้อ ไอ้เหี้ยเมาแก๊ส
เรียบร้อย มึงไปรอดเลยไอสัตว์
โอ้ไม่นะ เนี่ย โดนบ่อยเกินไอ้สัตว์ แตกเลยมึง เวนเอ้ย
โอ้
เครื่อง ไม่ใช่บนเรือมีหนึ่งเครื่อง ไหนวะ นกมึงอย่าแตกตื่นดิสัตว์ โอ้ยกูขึ้นเรือนี่เป้าสายตาเลยนะเนี่ย เอ้ยโทเทมเอาเพื่อนน็อก เชียละ ข้างล่างกูเลย ข้างล่างกูเลยสัตว์ มันอยู่ไหนวะ โอ้ยขยันเจ็บกันเถอะวะ เชี่ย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  เฮ้ยอย่าขึ้นมานะ มันเล่นเฝ้าไอ้สัตว์ เชี่ย สัตว์เอ้ย ไอ้เชี่ยแม่งเห็นว่ะ เวละ เวละเวละเวละ อ้าวรอด หรือเปล่าวะ เชี่ยเชี่ยรอดรอดรอดกูต้องรอด อ้าวรอดไอสัตว์ ไม่ได้แดกกูหรอก แข็งใจไว้เพื่อน เชี่ยละ ไปแล้วเกลอ ไปเลยเกลอ เครื่องนี้เนี่ยเอ้า ไม่นะเพื่อน เจ็บอีกแล้วเหรอไอ้สัตว์ อุ้ย เห็นป่าวะเนี่ย เอ้าเพื่อนกูตายอีกแล้ว โธ่ สัตว์ มาดิ มาดิ มึงเก่งจริงมาเจอกูเนี่ย เชียร์ เชียร์แล้ว มาไอสัตว์มา หลุมไอ้เหี้ยมา มาดิครับ ไอสัตว์เฮ้ยนอนเลยกู ไอ้เหี้ยอ้วนเอ้ย ไม่นะ นี่กูต้องแพ้หรือนี่ ปล่อยกูนะเว้ย เบนเอ้ย หลุมอยู่ใกล้ๆซะด้วย แม่งเฝ้ากูปะเนี่ย เชียละ โอ้ยเหลือคนเดียวว่ะ โอ้ยเกมไอสัตว์ แพ้สินะ